หนึงองมไม่ีพาีบาควยหนกโดนโนเนาะีเหเป็นน้องหรอลูบ uh ีบมามาสิบินเลูกยังแบัเ บิดแล้วมันจ้ต,ตัดปีกมันหรอใช่แหละะเจ้าตัดปีกมันพี่บอกมันบูบินมันบูบินมุน,นีมาวัดเราเจะเอินวัดวัดธรรมพลุสี ดิวงามงามบาสิมาอินบ็อกหาเดอ้อสิบอกทางอันนี้วัดธรรมพระฟางนั้นเป็นฟางไทยนีบอลเกือบป่าพอมเดี๋ยวจงนาสิพาไปเบ่งป่าเกือบป่า มีพระพระยังศีสักซีดหลายหลายคนข้าเจ้าจะมาบูชามือนี้เลขไทยออกนี่พรอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อเบิ่งข้าเจ้ามาประจูดทูบมือเศร้านี่ประจูดทูบมือเศร้านี่ บึงกันคาคักเลยเห็นบ่น้อนี่เนาะมนชูบบังว่ะมชูบบังว่ะอ้าวสวยล่ะโอ้ยเฮงเด้อมันใครเห็นตัวเลขเนี่ยรับแปดส่วนหกามเฮงเด้อ มีสองมีสองเจ้ามออูานี่นะกับเจ้านี้วัดนี้ซักซีดหลยวัดนี้นะแม่ไพร์มคออย่างจะได้เบิเ์ดยีแห้งๆโลก บุมียังไปเกือบป่านองวันนี้เดี๋ยวจุ๊กนะครับสิไปปล่อยเอียนที่ไว้ลกูกสีตุม้ยมย่มไปไปลูกไปปล่อยเอียนบ่ลูกหน้าเพื่อเอียนมาแล้วะวไปกาแฟเอียนกัน วันนี้ลงมาปล่อยเอียนอู้ปล่อยใหญ่ชิปล่อยเอียนละเด้อเออปล่อยอยู่นี่เหรอ ไปแล้วเอียนป้าปๆาป้าป,า,ปาหลายเด้อยู่นี่มันนำใสงเห็นตัวบักใหญ่เอาที่พี่ของลูกนะเอาของลิงน้อยนะระวังตกน้ำเด้อกลับแล้ววะเออเอาไม่น่าเจ๊กัน กลือดีๆลูกเอียนเอียนเอียนเขาปล่อยเมื่อกี้นี่คิด <okay> ว <and hang together> <radas> ่า <assunto> ม yeah ันงูมันบอ มันอยากมันเลิกมันอยู่บัวได้เอียนนะเอียนอยู่นำตื้นป <Yeah. S 1> อยอยู่หนองหนองเดี๋ยล่ะ <Yeah. S 1> ปอยฟักที่บัวโลกมันเตือนไปบัวได้โลก

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ